สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้ หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนั่นเองฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางนอกกระแสอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้น้าหนวดสนใจเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับตัวนี้มีชื่อว่ากบดำน้ำ by โปรกิม หลายๆคนถามว่าโปรกิมคือใครนะครับแต่ใครที่ติดตามบังฟานนะครับช่อง Alice Fishing นะครับ ทุกคนต้องรู้จักโปรกิมแน่นอนคนคนนี้คือสหายคนสนิทของบังฟานนั่นเองนะครับเราจะเห็นกันบ่อยๆในคลิปที่บังฟานออกไปตกปลากับโปรกิมนะครับสไตล์ street fishing นั่นเองนะครับและเราก็จะได้เห็นโปรกิมนะครับใช้เจ้ากบดำน้ำตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้น้าหนวดไปติดต่อขอซื้อมาจากโปรกิมนะแต่ปัจจุบันเนี่ย โปรกิมได้ เปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นนะ เดี๋ยวน้าหนวดพามาชมก่อนว่ารายละเอียดบนแพ็กเกจมีอะไรบ้างสำหรับการติดต่อนะครับ กบดำน้ำ by โปรกิมนะครับขนาด 2.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ซื้อสินค้ากบชื่อสินค้ากบยางวิธีใช้อ๋อโอเคนะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับ Facebook นะครับโปรกิมมี Facebook อย่างเดียวนะครับเท่าที่น้าหนวดทราบนะ มนชัยบุญธรรมนี่นะครับ Facebook นี้เลยนะครับติดต่อไปได้นะครับส่วนเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยว น้าหนวดเช็คแล้วก็เดี๋ยวน้าหนวดขึ้นใน วิดีโอในคลิปให้แล้วกันนะครับน้ำหนัก7กรัมนะครับความน่าสนใจของมันก็คือมันถูกสร้างมาเพื่อเป็นกบดำน้ำโดยเฉพาะนะครับก็คือ เจ้ากบยางตัวเนี้ยเอาไว้ใช้เล่นงานใต้น้ำนั่นเองนะครับนี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่า แพ็กเกจของโปรกิมทำมาก็ ถือว่าเรียบง่ายดีนะครับรายละเอียดก็มีค่อนข้างเกือบครบเลยนะครับมีขนาดของสินค้านะครับมีน้ำหนักของสินค้านะครับแต่ก็อาจจะขาดในเรื่องของ ขนาดตาเบ็ดไปนิดนึงนะครับว่าใช้เบ็ดขนาดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชมรีวิวนี้ทุกคนได้รับทราบแน่นอนนะครับอ่ะมาดูที่ตัว product กันนะครับนี่เลยกบดำน้ำนะครับปัจจุบันมีให้เลือกหลายสีนะไม่ใช่มีแค่สี ดำเหลืองที่น้าหนวดเอามารีวิวนะน้าหนวดดูแล้วมีไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่อ่ะ 7-8 สีหรือเปล่าอ่ะที่โปรกิมทำไว้นะครับก็นะแกทำของแกเองอ่ะเนาะแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันก็คือกบยางนี่แหละนะครับแต่ตัวเนี้ยมันทำน้ำหนักมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ น้ำหนักเยอะไหมก็น้ำหนักเยอะถ้าเทียบกับตัวของมันนะครับตัว 2.5 เซนเนี่ยน้ำหนัก7กรัมเนี่ยถือว่าเยอะนะครับก็เขาทำมาเพื่อเน้นการดำน้ำอยู่แล้วหน้าตาก็นะครับเรียบง่ายนะครับจะแตกต่างเรื่องของสีสันนะครับของแต่ละตัวเท่านั้นเองนะครับก็จะมีทั้งขาว เขียวชมพูนะครับเท่าที่เห็นนะมีหลายสีอยู่แหละนะครับแล้วก็มีทำลวดลายเยอะแยะมากมายด้วยนะครับก็เจ้ากบดำน้ำเนี่ยนะครับน้าหนวดเห็นโปรกิมใช้บ่อยมากในคลิปของ ที่ไปตกปลากับบังฟานไม่ใช่ใช้บ่อยหรอกใช้แทบทุกคลิปนั่นแหละนะครับเพราะว่าโปรกิมเขาใช้กบยางของเขาอยู่แล้วในการตกปลานะครับก็ถือว่าเป็น ของแปลกไหมโอเคในเรื่องของหน้าตามันอาจจะไม่แปลกนะครับแต่เรื่องของเขาเรียกว่าวิธีการใช้งานนะครับถ้าเป็นกบดำน้ำเนี่ยสำหรับน้าหนวดแปลกไหมเท่าที่น้าหนวดเคยเข้าวงการมาไม่เกิน2ปีเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะ จะมีที่น้าหนวดได้เห็นนะครับรีวิวทันก็น่าจะเป็นของนานิกอามันโดเนาะที่เป็นกบยางแล้ว มันดำน้ำอ่ะนะครับเคยเห็นอยู่นะครับของค่ายอามันโดนะมันเป็นกบยางดำน้ำอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นหน้าตากบยางเลยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของวิธีการใช้งานแบบดำน้ำนั่นเองนะครับอ่ะหน้าตามันก็เป็นพื้นฐานของโมนทรงหยดน้ำนะครับโมนทรงหยดน้ำขนาด 2.5 เซนติเมตรนะครับเรื่องขนาดเดี๋ยวไปวัดกันอีกทีนึงนะครับเซตน้ำหนักมา7กรัมเดี๋ยวน้าหนวดชั่งให้ดูนะครับแล้วก็ลวดลายสีสันก็เป็น basic pattern นะครับ จะเขียนตัว G นะครับกิมนั่นเองนะครับโปรกิมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นดวงตาด้านหน้านะครับเรียบง่ายนะแล้วก็ สัมผัสนะครับทางกายภาพนะครับกันสวะสบายมากนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดแนบกับ body ได้เป็นอย่างดีเห็นไหมครับนี่นะแนบกับ body ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เจ้าไอ้กบยางดำน้ำเนี่ยนะครับโปรกิมสร้างผลงานมาเยอะแยะมากมายนะครับใครที่ยังสงสัยเนี่ยไปดู รีวิวได้ ในช่อง Alice Fishing นะครับจะมีการใช้งานอยู่นะครับบางฟานเนี่ยถ่ายหลายช็อตที่โปรกิมได้ปลาอยู่แล้วนะครับนี่เลยนะครับอ่ะดูนะรายละเอียดภายนอกนะเดี๋ยวน้องหนวดพาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโปรกิมบอกว่า เซตไว้ที่7กรัมนะครับเซตไว้ที่7กรัม ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวใช้เสร็จเดี๋ยวน้าหนวด ทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเซตไว้7กรัม นี่เอ้ยทำไมตัวนี้ได้ 5.8 เดี๋ยวนะ หรือว่า 5.8 เป็นน้ำหนักที่มันดำน้ำแล้วนะครับโปรกิมหรือว่าตัวนี้มันน่าจะแตะ6เนาะน่าจะแตะ6หรือว่าใช้เขาเรียกว่า tolerance ค่าบวกลบนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มั่นใจว่าทุกตัวดำน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่า เอกลักษณ์ของการใช้งานของเจ้ากบรุ่นนี้ก็คือดำน้ำเป็นงานใต้น้ำอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็นะครับที่โปรกิมใช้ก็งาน street fishing นะครับตีขึ้นตลิ่งแปะตลิ่งแล้วก็ลากลงมานะประมาณเหมือนหนอนยางปลายางเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะเร้าด้วยใบหลิวนะครับหมุนวิ่ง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 เท่านั้นเองมันไม่วิ่งผิวน้ำหรือว่าใครเคยซื้อไปแล้วใช้ผิวน้ำบ้างไหมโอ้โหมันคงต้องลากเร็วนะดูเหมือนกันนะเพราะน้ำหนักมันเยอะเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวน้าหนวดรื้อให้ดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับแต่คาดการณ์ว่าไม่น่าจะแตกต่างจาก กบยางปกตินะครับเพียงแต่เซ็ตน้ำหนักให้มากเท่านั้นเองนะครับนี่จริงๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายห้องเครื่องกันนะครับมาดูพื้นฐานของ ตัวกบยางก่อนตัว body ก่อนนะครับก็เป็นอย่างที่บอกนะครับ body ทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็ลักษณะการชุบเนี่ยนะครับเนื้อสัมผัสเนี่ยน้าหนวดว่าน่าจะอยู่ไม่เกิน6รอบหรอกนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยจะหนากว่านิดนึงนะครับเพราะว่า พื้นฐานน่าจะเป็นการชุบสีเหลืองก่อนนะครับหมายถึงว่า รอบสุดท้ายเนี่ยเป็นการหุ้มสีเหลืองเสร็จใช่ไหมชุบสีเหลืองเสร็จแล้วก็มีการจุ่มสีดำลงไปครึ่งตัวประมาณนั้นนะประมาณนั้นฉะนั้นด้านหน้ามันจะหนาหน่อยนะครับแล้วก็ตรงโซนปากนี่ โหเท่าที่สัมผัสนะ แข็งเลยนะแข็งเลยถึงแม้จะไม่มีจุดกันสวะอย่างแบบว่าเฉพาะทางแต่ว่าต้องยอมรับว่าตรงปากนี่แข็งนะครับก็ถือว่าน่าจะทนพอสมควรเลยแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นงานใต้น้ำนะครับฉะนั้นมันเขาเรียกว่าการใช้งานมันจะค่อนข้างแตกต่างจากงานผิวน้ำหน่อยนะครับก็จะใช้การเคาะมาก็ได้นะครับไม่ได้ลากเร็วนะครับใช้การเคาะมานะครับเคาะใต้น้ำมาเหมือนปลายางหนอนยางอะไรประมาณนั้นนะครับวิธีการนะ ก็นะ ตรงปากตรงคางแข็งนะครับถือว่านะ ทนนะหนวดคาดการณ์ว่ามันน่าจะทนนะครับเพราะแข็งจริงนะจากสัมผัสนะ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นการชุบอย่างที่น้าหนวดคาดการณ์ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก6รอบนะครับนี่นะ เนื้อสัมผัสก็นะเมื่อกี้ที่สัมผัสไปก็องศาเบ็ดเปิดดีเลยแหละนะครับในจังหวะปลาที่กัดนะแต่ว่า คาดการณ์ว่าเวลาปลากัดก็คือมันสไตล์ประมาณกบยางเนาะถ้าปลากัดปั๊บกระชากไปเนี่ยนะอาจจะปล่อยนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะส่งสายมาสัก3วิ3วิแล้วก็วัดเลยเท่าที่เห็นโปรกิมใช้นะน่าจะโดยประมาณแบบนั้นนะครับนี่เลยนะครับนี่หน้าตาของ body นะครับ ก็เป็นกบยางเนี่ยเหมือนที่เราใช้เนี่ยแหละนะครับก็ยืดได้นะครับก็เหนียว นะปกติมันก็เป็นน้ำยางพาราปกติเนี่ยแหละนะครับเพียงแต่ว่า product เนี่ยเขาสร้างมาเพื่องานดำน้ำโดยเฉพาะนั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะเป็นห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับเป็นเบอร์ใหญ่นะแล้วก็รู้สึกเนี่ยเบ็ดตัวนี้จะเป็นเบ็ดเบอร์2นะครับ เบ็ดเบอร์2ของเดี๋ยวนะ เบ็ดเบอร์2ของน้าหนวดเดาว่าเป็น BKK นะครับเพราะว่าน้าหนวดมีเบ็ดเบอร์2เหมือนกันเนี่ยมันคือตะขอเบ็ดเบอร์2แต่ความต่างกันก็คือก้านมันยาวต่างกันนะครับก้านมันยาวต่างกันนะครับเหมือนจะมีความสั้นกว่านะครับน้าหนวดก็ลืมถามโปรกิมมาแต่ว่า มันชัดเจนอ่ะมันมีความสั้นกว่านะครับเบ็ดเบอร์2ของ BKK นะครับฟันธงนะครับถ้าไม่เกิดความผิดพลาดอะไรเพราะว่าน้าหนวดมี SNS ทุกรุ่นนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบ็ดเบอร์2ของ BKK นะด้านหน้าลูกหมุนเบอร์4นะครับคล้องด้วยเบ็ดเบอร์2ของ BKK นะครับชุดท้ายโปรกิมเลือกใช้วิธีการคล้อง split ring นะครับแล้วก็ให้ใบหลิวเนี่ยออกด้านบนนะครับเนี่ยคล้องอยู่ด้านบนส่วนใหญ่น้าหนวดก็เท่าที่น้าหนวดทำแล้วกบยางรุ่นอื่นๆเขาจะออกด้านล่างใช่ไหม อันนี้โปรกิมเลือกใช้วิธีการออกด้านบนนั่นเองแล้วก็ไม่ได้ล็อกใบหลิวไม่ได้ล็อกตัว split ring ไม่ได้ล็อก split ring ตัวที่คล้องกับก้านเบ็ดนะครับก็ปล่อยอิสระเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันมีผลเสียหรือว่าผลดียังไงไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะน่าจะได้ อิสระหรือว่าการสร้าง action แปลกๆของใบหลิวหรือเปล่าไม่มั่นใจเพราะส่วนใหญ่ก็จะเห็นออกด้านล่างกันนะครับโดยประมาณแต่ว่าหลายๆค่ายที่เป็นกบยางผิวน้ำที่มีการดัดลวดขึ้นมาก็มีนะหลายๆค่ายที่ใช้การใบหลิวด้านบนนะครับ อันนี้ก็นะเป็นวิธีการประกอบของทางค่ายนะครับของทางโปรกิมเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช้อะไรอ่ะตะกั่วฟิวเหรอ ต้องแกะดูไหมเนี่ย ก็คงต้องแกะดูแล้วแหละเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะดูสักหน่อยนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะเป็น ลูกหมุนเบอร์6นะครับ ต่อด้วย split ring แล้วก็ใบหลิวเดี่ยวทรงใบไม้นะครับนี่นะเป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับเพราะมันเป็นกบดำน้ำไม่ต้องเคาะนะครับ <laughs> มันไม่ต้องเคาะเพื่อสร้างเสียงอยู่แล้วนะครับยิ่งอยู่ใต้น้ำมันก็ไม่รู้จะสร้างเสียงทำไมอะเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่ปั๊บผ่าให้ดูนะผ่าให้ดูนะ ไหนๆก็รื้อแล้วนะครับเพราะตัวนี้น้าหนวดซื้อเองรื้อได้ <laughs> แต่ถ้าเป็นของที่เบิกมาจาก ทางร้านนี่ก็เกรงใจเหมือนกันนะครับการรื้อขนาดนี้แต่ว่าก็จะพยายามเดาจากวิธีการประกอบเท่านั้นเองนี่มาดูข้างในมีอะไรก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น ตุ๊กโกฟิวนี่แหละนะครับไม่น่ามีอะไรแอบซ่อนหรือ นะเราไว้ใจโปรกิมไม่ได้นะเผื่อมีอะไรแอบซ่อนนี่นะอ๋อก็เป็นตะกั่วฟิวใช้วิธีการพันนะครับ อ๋อโอเคเข้าใจละนะครับ โปรกิมใช้วิธีการพันก็คือว่า ใช้ตะกั่วฟิวเนี่ยพาดจาก ด้านท้ายไปด้านหน้านะครับนี่เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวนะปั๊บอ่ะแทงขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยพาดไปแล้วก็ม้วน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 มาเพื่อล็อกนั่นเองนะครับเห็นไหมเพื่อล็อกให้ตะกั่วฟิวอยู่แน่นแล้วก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับตามที่เราต้องการเพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่า กบยางขนาด 2.5 เซนติเมตรเนี่ยการที่จะทำน้ำหนัก7กรัม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพูดตรงๆนะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าพื้นที่ของก้านเบ็ดมันมีน้อยนี่ขนาดพันเต็มแล้วนะ นี่ขนาดพันเต็มแล้วนะครับ ยังได้ประมาณ6อ่ะเนาะยังได้6กรัมอ่ะนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่เราสามารถไปเพิ่มน้ำหนักจากที่ตัว body ด้วยก็ได้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เห็นไหมครับเนี่ยโปรกิมพันเต็มแล้วนะยังได้น้ำหนักประมาณนี้เลยเพราะว่าตัวเบ็ดมันค่อนข้างเล็กนะครับเบ็ดเบอร์2ก็เป็นเบ็ดเบอร์ค่อนข้างเล็กแล้วแหละสำหรับการใช้ตกปลาช่อนนะที่เล็กที่สุดที่เคยเห็นก็กบยางจิ๋วไอ้พวก ที่ใช้ในวงการก็จะเป็น เบอร์4น่าจะเบอร์4นะครับเบอร์4ที่ใช้กันนะครับเพราะเบอร์4จะจิ๋วมากเลยนะครับมีไม่กี่ค่ายหรอกที่ใช้เท่าที่น้าหนวดเคยเห็นนะครับแต่เนี้ยเบอร์2นะครับก็ถือว่าเต็ม max แล้วอะนะ <laughs> น้ำหนักก็เต็มที่แล้วนะครับนี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องนะให้เห็นกันจะนะจ๊ะ โอเคใครที่เคยใช้แล้วนะ สำหรับกบดำน้ำ by โปรกิมนะครับลองคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับได้ผลงานกันบ้างไหมนะครับ มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างน้อยโปรกิมเนี่ยเขาทำสินค้าเองนะครับข้อดีข้อเสียเนี่ยก็ คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะส่งไปถึงโปรกิมนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะพัฒนาสินค้านะครับให้เราได้ใช้งานกันต่อไปลืมเลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดลืม1ขั้นตอนนะครับมาดูขนาดนิดนึงนะครับขนาดของเจ้า body นะครับน้าหนวดลืมวัดขนาดเลยเห็นไหมเนี่ย กูก็ พูดเพลินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นขนาด3เซนติเมตรว่ะ เนี่ยนะมันเป็นขนาด 2.9 อ่ะ 2.9 เซนติเมตรนะครับเนี่ยขนาด 2.9 เซนติเมตรแต่ว่าเราวัดจากขนาดของ body ที่เราชุบแล้วนะแต่ตัวโมนเนี่ยไม่มั่นใจนะครับ ตัวโมนไม่มั่นใจ แล้วก็ความกว้างของ body นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.7 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงก็น่าจะใกล้เคียงกันเพราะเกือบจะเป็นทรงกลมเลยนะครับ นะครับ 1.6 เนี่ยโดยประมาณนะครับเกือบจะเป็นทรงกลมเลยเห็นไหมด้านท้ายเนี่ยนะ นะนั่นก็คือขนาด body นั่นเอง อีกครั้งหนึ่งใครที่เคยใช้แล้วนะคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับดีไม่ดีนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับเสียงเล็กๆของเราก็สามารถส่งไปถึงผู้ผลิตได้เช่นกันนะครับก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานนะครับทางช่องทางYouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยแล้วกันนะครับมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแชร์กันตลอดแน่นอนนะเอาวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับเจ้ากบดำน้ำ by โปรกิมนั่นเองนะครับฝากติดตามโปรกิมด้วยแล้วกันนะครับทั้งทางช่องทาง Facebook โปรกิมมี YouTube ป่ะวะไม่เคยติดตามเหมือนกัน <laughs> นะไม่เป็นไรไปติดตามบางฟานก็ได้อะไรฟิชชิ่งก็ได้นะครับนะก็เป็นสหายกันนะครับเอาเราก็ไปคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด